วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ พามายังวัดนางตะเคียนนะคะ ที่เป็นวัดที่มีผู้เสี่ยงโชคนะคะ และขอพรและประสบความสำเร็จกันเป็นจำนวนมากค่ะ นั่นคือวัดนางตะเคียนจังหวัดสมุทรสงคราม วัดนางตะเคียนนะคะ ตั้งอยู่ริมคลองแม่กลองตำบลคลองเขิน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ มีเนื้อที่โดยประมาณ สิบแปด ไร่ สองงาน สามวา เป็นวัดเก่าแก่นะคะ ประมาณ สี่ร้อย กว่าปีเลยทีเดียวค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ เดิมชื่อวัดเทพทารามค่ะ ถือเป็นวัดเก่าแก่นะคะ และมีการสันนิษฐานว่าอาจจะสร้างขึ้นนะคะ เมื่อครั้งสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีค่ะ ก็มีอายุเกิน สี่ร้อย กว่าปีค่ะ ซึ่งยังมีวิหารเก่าแก่ทรงจตุรมุข สภาพเก่าชำรุดเสียหายนะคะ จนแดดฝนลอดเข้ามาภายในที่ประดิษฐานพระพุทธรูป อันเป็นหลักฐานบอกเล่าความเป็นมาเก่าแก่ของวัดแห่งนี้ค่ะ ปัจจุบันได้มีการบูรณะซ่อมแซมให้กลับมางดงามนะคะ และวันที่เราเดินทางมาในวันนี้ก็พบปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกฎเป็นนิมิตหมายอันดีนะคะ ในการเดินทางของเราในวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือนะคะ องค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ ที่มีอายุ สี่ร้อย กว่าปีเลยทีเดียวนะคะ สาเหตุที่ได้ชื่อวัดนางตะเคียน เพราะทางทิศตะวันออกของวัด มีคลองแยกจากคลองแม่กลองตรงไปที่วัดนะคะ และยังออกไปยังคลองท่าคาอำเภออัมพวา เรียกว่าคลองนางตะเคียนค่ะ และบังเอิญที่วัดนี้นะคะ มีต้นตะเคียนอยู่สองต้น สมัยก่อนค่ะ ยังไม่เจริญวัดมีสภาพรกร้าง น่ากลัวและผีดุมากค่ะ ตามที่เขาเล่าเรื่องลือกันนะคะ หลอกหลอนผู้คนเป็นประจำยามค่ำคืนค่ะ ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเดินผ่านนะคะ โดยเฉพาะต้นตะเคียนใหญ่สองต้นที่ลือกันว่าเจ้าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่ ปัจจุบันค่ะได้มีการสร้างศาลแม่ตะเคียนทับทิมทองที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะคะ ไว้หากท่านใดผ่านไปนะคะ ก็ไปขอพรนะคะ ไหว้บนบานมักได้ตามสิ่งนั้นตามที่ขอไว้ค่ะ วัดนางตะเคียนค่ะ เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ตั้งอยู่ริมคลองแม่กลองในตำบลคลองเขิน อำเภอเมือง สมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม ภายในพระอุโบสถนะคะ ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยค่ะ ทำด้วยปูนหินทรายแดงนะคะ และปัจจุบันค่ะได้มีการบูรณะลงรักปิดทองนะคะ จนงดงามที่เห็นในปัจจุบันค่ะ หน้าตักกว้าง สอง เมตร สูงถึงพระโมรี สอง เมตรครึ่งค่ะ ไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด ได้มาถึงวัดนางตะเคียนแล้ว จะพลาดเรื่องการเสี่ยงโชคนะคะ เกี่ยวกับตัวเลขได้อย่างไรค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะได้เลขอะไรค่ะ สำหรับเรื่องตัวเลขนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคกันทุกคนเลยค่ะ ไม่ถูกอย่าว่ากันนะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะของวัดนางตะเคียนแห่งนี้ค่ะ นั่นคือองค์ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ด้านหลังนะคะ ที่ลือกันว่าเป็นองค์แรกของจังหวัดสมุทรสงครามอายุ สี่ร้อย กว่าปีเลยทีเดียวค่ะ เป็นที่เคารพกราบไหว้นะคะ สักการะศรัทธาทั้งของคนในพื้นที่และคนต่างถิ่นแวะเวียนมาขอพรกันอยู่เรื่อยๆไม่ขาดสายค่ะ พอมีการขอและประสบผลสำเร็จนะคะ ทั้งเรื่องโชคลาภเรื่องโภคทรัพย์ รวมถึงหน้าที่การงานค่ะ เจริญก้าวหน้าได้ดั่งใจนึกนะคะ และเมื่อถึงคราวเกณฑ์ทหารค่ะ ก็จะมักมีผู้คนนะคะ หลั่งไหลมาขอพรนะคะ และบนบานไม่ให้จับโดนใบแดงติดทหารนะคะ เมื่อประสบความสำเร็จก็จ้างหนังกลางแปลงนะคะ มาฉายถวายแก้บนองค์ท้าวเวสสุวรรณนะคะ เฉลี่ยแล้วสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเสมอค่ะ อีกหนึ่งจุดนะคะที่น่าสนใจค่ะ แล้วก็ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาจำนวนมากนะคะ ในตอนนี้ก็คือประดิษฐานพระนางสุพรรณอัปสรจอมเทวี หรือชาวบ้านเรียกกันว่าพระแม่ยักษ์ใหญ่นะคะ หรือยักษ์แม่ใหญ่ รูปปั้นนางยักษ์งมขึ้นจากแม่น้ำแม่กลองนะคะ หน้าวัด ประมาณร้อยกว่าปีค่ะ ตามคำบอกเล่าคนเฒ่าคนแก่นะคะ นั้นเดิมประตูหน้าเข้าของวัดนะคะ สัญจรกันโดยทางเรือค่ะ แล้วก็มีการสร้างรูปปั้นองค์ท้าวเวสสุวรรณและยักษ์แม่ใหญ่นะคะ รวมถึงปูนปั้นฤาษีและรูปปั้นอื่นๆ เรียงรายเป็นทิวแถวประดิษฐานไว้หน้าวัดริมแม่น้ำค่ะ ในเวลานั้นสายน้ำได้ เซาะตลิ่งนะคะ ด้านหน้าวัดไปเรื่อยๆค่ะ ทำให้ตลิ่งพังทลายจมลง คราวนั้นนะคะ ก็สามารถกู้ได้เฉพาะองค์ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาเพียงองค์เดียว ส่วนยักษ์แม่ใหญ่และรูปปั้นองค์อื่นๆนะคะ ได้จมลงกลางแม่น้ำหายไปนานหลายปีเลยค่ะ เป็นทำให้ชาวบ้านสมัยนั้นนะคะ ก็ไม่มีใครพูดถึงบอกกล่าวเล่าต่อกันค่ะ จนกระทั่งนะคะ เมื่อราวปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด มีชาวบ้านแถวนั้นฝันว่ายักษ์แม่ใหญ่ไปเข้าฝันบอกพระนางอยู่ในแม่น้ำหนาวมากนะคะ อยากให้นำขึ้นมาจากแม่น้ำ ตอนแรกก็ไม่มีใครเชื่อค่ะ จากนั้นได้นำความฝันพูดคุยปรึกษากับผู้รู้หลายคนนะคะ ทำให้มีการสำรวจอยู่นานหลายวัน พบว่ามีรูปปั้นพระนางอยู่ใต้น้ำจริงๆค่ะ แต่ก็ไม่สามารถนำขึ้นมาได้ จึงนำเรือเครนนะคะ มายกก็ยกไม่ขึ้น สร้างความประหลาดอัศจรรย์ใจเป็นอย่างมากค่ะ หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านแถวนั้นค่ะ ให้ทำบายศรีและทำพิธีบวงสรวงขึ้น ปรากฏว่าเรือเครนสามารถยกขึ้นมาได้อย่างง่ายดาย สิ่งที่น่าอัศจรรย์นะคะ นั่นคืออ้อมแขนของยักษ์แม่ใหญ่ค่ะ อุ้มบุตรชายของตนไว้นะคะ ไม่ได้ชำรุดเสียหาย เพียงแต่ส่วนหัวนะคะ หรือเศียรได้หายไป และลือกันว่าเมื่อก่อนเคยมีคนนำมาไว้ใต้ต้นไทรหน้าวัดนะคะ และมีนักนิยมสะสมของเก่ามาบูชาไป แต่เมื่อข่าวการงมยักษ์แม่ใหญ่ขึ้นมาจากลำคลองแม่กลองนะคะ นำมาไว้บนศาลาริมน้ำ ก็เริ่มมีนักเสี่ยงโชคค่ะ เดินทางมาขอพรมากราบไหว้ขอหวยกันเป็นจำนวนมากนะคะ ปรากฏว่ามีผู้โชคดีนะคะ ถูกหวยติดต่อกันหลายคนเลยทีเดียวค่ะ ก็เลยมีผู้มีจิตศรัทธานะคะ บริจาคทรัพย์คนละเล็กคนละน้อย เพื่อให้ช่างปั้นศีรษะของยักษ์แม่ใหญ่ขึ้นแทนของเก่าที่สูญหายจนถึงทุกวันนี้ ข่าวกระจายออกไปอย่างรวดเร็วมากนะคะ ทำให้คนในละแวกสมุทรสงครามค่ะ และยังมีพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ต่างพากันเดินทางมากราบไหว้ขอพรกันเป็นจำนวนมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ โดยเฉพาะการขอโชคลาภนะคะ มักได้ดังที่ปรารถนาอยู่เรื่อยไปนะคะ บางคนค่ะขายที่ดินไม่ได้นะคะ ก็มาจุดธูปเทียนอธิษฐานบอกกล่าว ปรากฏขายได้อย่างง่ายดายค่ะ ส่วนข้าราชการหลายคนนะคะ ประสบปัญหามาขอพรค่ะ ก็ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเห็นผลกันเยอะ บางคนแต่งงานหลายปีไม่มีบุตรนะคะ ก็ลองมากราบไหว้ขอพรค่ะ ก็สมหวังไปหลายคู่เช่นกัน ปัจจุบันยักษ์แม่ใหญ่ค่ะ ถูกเคลื่อนย้ายมาประดิษฐานอยู่ด้านหน้าวิหารหลังเก่า พร้อมเหล่าบริวาร โดยมีผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมา ขอพรกราบไหว้นะคะ ตลอดตั้งแต่เช้าจนมืดค่ำก็มีค่ะ การบูชาพระนางสุพรรณอัปสรจอมเทวียักษ์แม่ใหญ่วัดนางตะเคียนนะคะ ก็นิยมจุดธูปเก้าดอก แล้วก็กุหลาบเก้าดอกนั่นเองค่ะ และสิ่งที่ผู้คนนะคะได้ขอพรและประสบความสำเร็จได้นำมาถวายหรือแก้บนนะคะ ก็มีทั้งของข้าวของหวานประทัดบางคนแก้ด้วยละครนะคะ หรือถวายภาพยนตร์ก็มีค่ะ นอกจากนี้ยังมีเรือโบราณกล่าวกันว่าแม่ตะเคียนสิงสถิตอยู่ในเรือนะคะ ได้มาเข้าฝันเจ้าของเรือค่ะ ว่าท่านอยากมาอยู่วัดนะคะ เจ้าของก็ยกให้กับทางวัดค่ะ ผลทำให้ชาวบ้านละแวกนี้นะคะ ถูกหวยกันทั้งหมู่บ้านค่ะ ก็ยิ่งฮือฮา มีนักแสวงโชคลาภนะคะ เดินทางมาขอพรนะคะ โรยแป้งขูดหาตัวเลขกันเลยทีเดียวค่ะ ช่องไปดีมาดี Channel หนึ่งเก้าสองแปด นะคะ ก็ขอแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ค่ะสำหรับในวันหยุดนี้นะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนนะ บ๊ายบายค่ะ
ส่วนท่านถ้าร่วมบุญหนึ่งร้อย